สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผมมาพบพ้อกับเบาโหลดคือเก่าครับผมเจ้าเก่าเจ้าเดินทางจากที่ห้างไฮ กล่องไปโดนเนาะครับเนาะมื้อนี้ก็จะเป็นออกขึ้นๆได้จักหน่อยครับผม ก็พอดีครับผมได้โอกาสเลิกงานงามดีครับผมเพราะว่าได้โอกาสเข้ามาในสวนเนาะครับเนาะออกมาในสวน ก็บ่ได้พบพ้อกับพี่น้องชาวพุทราสามรสมาโดนครับผมมื้อนี้ก็สิเก็บภาพงามๆครับผมพาพี่น้องมาเบิ่งครับผม เพราะว่าเฮาก็มีโอกาสได้เข้ามาแต่งกิ่งแหน่นิดๆหน่อยๆนะครับเนาะแต่งกิ่งก็คือ กับจังหวะแหละครับผมเพราะว่าบ่าวโลดเป็นคน พ่อค้าแม่ค้าเนาะครับเนาะเป็นพ่อค้ามีเวลาเข้ามาสวนก็เป็นช่วง ยามแลงๆนะครับผมก็จะเป็นประมาณนั้นเนาะครับเนาะเวลาก็จะอยู่ประมาณ <coughs> เทื่อละ ครึ่งชั่วโมงเทื่อละชั่วโมงกับตอนเช้าแค่นั้นครับผมกับมื้อเช้านี่ก็ได้เข้ามาเบิ่ง สำรวจ หญ้าแหน่นิดๆหน่อยๆนะครับผมเพราะว่าตอนนี้หญ้าก็กำลังเริ่มสิขึ้นมาอีกแล้วนะครับเนาะเพราะว่านี่ก็บ่าวโลด จงหญ้าไว้ก็คือเพื่อว่าสิเอาปลาไอ้ ไว้ให้งัวนะครับผมไว้ให้งัวเพราะว่าตอนนี้เราก็ถือว่าเป็นช่วงที่ หญ้างัวก็ดีงัวเราต้องขังเนาะครับเนาะ งัวต้องขังก็ต้อง เก็บหญ้าไว้ให้งัวแหนะครับผมก็เลยต้องปล่อยให้นี่ครับความเขียว ก็ตอนนี้ก็เบิ่งพุทราสามรสยังบ่ทันได้ใส่ปุ๋ยนะครับผมก็เริ่มมีแหน่ก็คือใส่ ปุ๋ยทางใบนะครับเนาะปุ๋ยทางใบเดี๋ยวสิพาพี่น้องมาเบิ่งว่าตอนนี้พุทราสามรส ในสวนของบ่าวโลดนี่ ไปถึงขั้นใดแล้วเนาะครับเนาะสำหรับปีนี้ครับผมสิเป็นจะได้เก็บหน่วยจังไดบ่ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งครับผมเดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยครับผม ครับอันนี้ก็ ยังบ่ทันได้เริ่มใส่ปุ๋ยได้อพี่น้องนะครับก็ถือว่า สิซาบ่ก็ถือว่าซาแล้วล่ะครับผมเพราะว่า ปกติแล้วบ่าวโลดนี่เริ่มขายพุทราสามรสนี่สิขายอยู่ประมาณช่วงเดือน สิงหานะครับเนาะวันแม่นี่คือได้ขายแล้วนะครับผม สิงหาได้ขายแล้วเนาะครับเนาะแต่ว่าปีนี้นี่ครับ ก็ที่จริงเราถามว่ามีหน่วยบ่มีเด้ครับนี่ครับแต่ว่าก็คือเฮาบ่ได้ควบคุมเรื่อง แมลงวันทองนะครับผมนี่ครับ คันถ้าสมมุติว่าเฮาเฮ็ดเอาช่วง เดือนกรกฎาครับผมกรกฎาสิงหาเนี่ยครับก็จะได้เนี่ยครับหน่วยประมาณนี้ได้เก็บแล้วเนี่ยครับ แต่ตอนนี้ก็คือแมลงวันทองเขาครับผม เฮาบ่ได้ฉีดยาป้องกันนะครับเนาะแล้วก็บ่มี การหลอกการหยังครับผมต่อไปนี้ก็สิเริ่มแล้วครับผมเพราะว่า ช่วงนี้คือหลังจาก เดือนนี้ไปแล้วก็คือเฮาต้องเริ่มเอาหมากแล้วครับที่นี่ครับเริ่มเอาแล้วนี่ครับ สังเกตครับเริ่มมีหมากมารุ่นใหม่แล้วครับผมนี่ต่อไปนี่ก็เป็นรุ่น เขาเอิ้นว่า <coughs> ประจำปีนะครับเนาะ เป็นพุทราประจำปีครับ รุ่นสิงหานะคือเป็นรุ่นก่อนฤดูกาลของเขาครับผมนี่ครับเริ่มจะมี <coughs> หน่วยเล็กหน่วยน้อยขึ้นมาแล้วครับผมนี่ครับ สำนี้เขาก็ต้องเริ่มฉีดยาป้องกันแล้วครับผมเริ่มฉีดยาป้องกันแล้ว เพราะว่าต่อไปนี่คือบ่าวโลดสิปล่อยให้เขาติดดอก เป็นติดหมากพร้อมกัน แล้วก็สิเริ่มป้องกันครับผมแล้วก็สิบำรุงโดยปุ๋ย บำรุงหน่วยครับผมถึงตอนนี้ก็ ยังบ่ทันได้จัดหาเลยพี่น้อง ก็มีแน่ครับเป็นปุ๋ย ทางใบครับผมที่ตอนนี้ ได้เริ่มให้เขาแน่แล้วครับผมเพราะว่า ปุ๋ยทางใบนี่บ่าวโหลดได้มาฉีดเขานี่ครับนี่ ฉีดเขานี่บ่าวโหลด พื้นที่หน้าที่เฮ็ดอยู่เดี๋ยวนี้คือพื้นที่หน้าหาไรนะครับเนาะนี่ครับ <coughs> เมืองหาไรครับผมนี่คือหน้าหาไร นี่นะครับนะหาไร นะครับ แล้วก็ไหลออกไปทางพุ่นครับผมหลังต้นบักพร้าวไปหันไปอีกแปลงหนึ่งครับผมรวมทั้งหมดเป็นหาไรนะครับผมหาไรก็ร่วมกับพื้นที่นี่ครับสวนพุทราสามรสน้ำครับคือเป็นพื้นที่ของบ่าวโหลดมีอยู่หาไรนะครับเนาะ อันนี้ก็แบ่งให้พุทราสามรสนี่อยู่ประมาณ ก็ น่าจะร่วมสาร่วม คู่บักท่านเนี่ยผู้บักท่านของบ่าวโหลดในเดือนนี้สิตั้งซื้อไม่แล้วเป็นผู้บักท่านแล้วเพราะว่าผู้บักเคียดัง <laughs> เธอไปเป็นผู้บักท่านนะครับนี่ครับก็ร่วมกันนะครับ ก็จะอยู่ประมาณไร่หนึ่งเนาะครับเนาะ พื้นที่หน้าก็อยู่ประมาณ4ไร่ แบ่งออกไปเป็นที่บ้านที่เฮือนน้ำเป็นบ้านสวนนะครับ ทางพุ่นครับ <coughs> ก็ได้เอา กับทดสอบเนาะครับเนาะเป็นการทดสอบไอ้ของ ปุ๋ยทางใบของ ยี่ห้อใหม่เดี๋ยวลองเบิ่งครับผมว่า จะได้ผลจังไดเดี๋ยวปีหน้าเดี๋ยวบ่าวโหลดสิเอามาเว้าสู่ฟังครับผมแต่ว่าปีนี้ขอบ่าวโหลดทดสอบก่อนตอนนี้ก็คือเอามาลงเขาครับผม อันดับหนึ่งเลยก็คือเอามาลงเขาครับผมที่ตั้งใจว่าจะมาลงเขาแล้วที่นี่ก็เลย เอาใจว่าเป็นผลพลอยได้นะครับผมผลพลอยได้เพราะว่าเขาซื้อปุ๋ยมาเนี่ย ปุ๋ยขวดหนึ่งเนี่ย มันใส่กับหน้าเขาบ่เบิดนะครับเนาะเพราะว่าปุ๋ยขวดหนึ่งที่ซื้อมาเนี่ยเขาก็สามารถรองรับได้กับหน้าเขาอยู่ประมาณ40ไร่เนาะครับเนาะ40ไร่ต่อขวดเนี่ยหน้าเขาแค่5ไร่ ก็สามารถที่สิใส่ปุ๋ยตัวนั้นเนี่ยฉีด ก็คือ ทุกๆ7มื้อหรือ2อาทิตย์เที่ยก็บ่เบิดหรอกครับก็นี่บ่าวโหลดก็เลยเอามาใส่กับพุทราสามรสน้ำเดี๋ยวมึงว่า ผลมันจะออกมาเป็นยังไงนะครับเนาะครับ ตอนนี้ก็เริ่มเป็นดอกแล้วครับผมเป็นดอก เริ่มเป็นดอกแล้วครับแล้วก็มีหน่วยหน่อยครับหน่วยขนาด หัวไม่ฉีด หน่วยขนาดใหญ่ก็เริ่มมีแล้วนะครับ เริ่มมีแล้วแต่ว่าปีนี้ต้องบอกว่าเป็นปีที่บ่าวโหลด บ่มีเวลาเดี๋ยวมาเฮ็ดเอาเลยครับนี่ครับสังเกตเบิ่งหน่วยใหญ่ครับนี่ครับ หน่วยใหญ่มีนะครับ หน่วยใหญ่มี แต่ว่าเฮาก็บ่ได้เฮ็ดเอาพอปานใดนะครับเนาะปีนี้เนาะเพราะว่า หนึ่งละตัดทำสาวสานำ ตัดทำสาวสาเพราะว่าปกติตัดเดือน ปลายมกราตัดแต่ปีนี้ สงกรานต์เลยครับ เกือบสงกรานต์เลยครับตัดสาวทำสาวปีนี้ครับ ตอนนี้ก็เริ่มทำความสะอาดครับ นะครับเริ่มทำความสะอาดแต่งกิ่งให้เขาลงครับผมนะครับ หนึ่งแหละครับผมเพื่อลดการใส่ปุ๋ย คือให้เขาไปบำรุงดอกบำรุงผลได้เต็มที่นะครับเนาะ สองกะเวลาเขามาให้ปุ๋ย ทั้งใบหรือว่าเป็นยา ป้องกันแมลงวันทองเขาก็จะให้ง่ายให้สะดวกเพราะว่า ใบเขาจะบ่หนาจนเกินไป สังเกตนะครับนะผู้ใดเข้าไปย้อนเบิ่งคลิปเก่าๆบ่โหลดเนี่ยสิของเก่าเนี่ย สิหนาตึบเลยครับผมหนาตึบเลย สิบ่ลงสินะครับนะมันครับอันนี้ลง คือพยายามเฮ็ดแบบปีนี้สิ ทดสอบว่า สิยังดกบ่ สิเฮ็ดมาเราจะได้คือเก่าบ่นะครับเนาะเฮากับทดสอบไปเรื่อยๆครับผม ปีกายนี่ก็ขายดิบขายดีครับขายดิบขายดีขายเป็นเทน้ำเททา ครับเพราะว่า พุทราเฮา ก็เป็นเอกลักษณ์ครับผม หวานเปรี้ยว นะครับเนาะหวานเปรี้ยว เปรี้ยวนิดๆหวานเยอะๆครับผม มันแสบนะครับผู้ใดก็อยากกิน ปีนี้ก็เริ่มแล้วครับผมเริ่มสิให้ปุ๋ยนี่คือเป็นการให้ปุ๋ยรอบแรกครับผมแล้วก็เป็นการให้ปุ๋ยที่ต้องบอกว่า ตามที่จริงเราเบ้าโหลดสิให้ปุ๋ยก่อนที่เขาจะออกดอกนะครับแต่ปีนี้ ออกดอกจนเป็นหมากแล้วครับจึงค่อยออกมาใส่ปุ๋ยครับบ่รู้ว่า จะเป็นยังไงเพราะว่าเฮาก็บ่เป็นหยังครับรุ่นนี้ก็ถือว่าเอาเป็นแบบปะปลายไปแต่รุ่นต่อไปเนี่ย เฮาใส่ปุ๋ยไปตลอดเลยทีนี้ รุ่นต่อไปก็จะค่อยว่ากัน ปีนี้รุ่นนี้เอาซ้ำนี้กันเนาะครับเนาะ เพราะว่า หนึ่งละการ เวลาของบ่าวโหลดก็บ่ค่อยมีเนาะครับเนาะเวลาบ่มีอีหลีครับผม เวลาบ่มีนี่สำคัญเลยครับการเฮ็ดพุทราสามรวจนะครับหนึ่งละ การสำรวจเพลี้ย ไฟเพลี้ยแมงครับ เพลี้ยไฟไรแดงนี่ครับ เห็นบ่ครับนี่ครับการตาเขาบ่เขามาเข้าสู่บ่รู้ได้ครับเนี่ยนี่ครับ ใบออกอาการแบบนี้ครับนี่ครับ นี่ครับ เป็นใบแดงๆเนี่ยคือ บ่ค่อยดีได้ครับที่จริงแล้วใบเขาต้องมันเขียวนะครับเนาะมันเขียว หน่วย ก็คือเฮาบ่ได้ป้องกันหยังเลยครับ ปล่อยแบบธรรมชาติครับผมนี่ครับ เดี๋ยวผมจะกินในเบิ้งพี่น้อง ว่าจะแซ่บส่ำใด เป่าหนอนออกแล้ว จะจัดการซิมให้พี่น้อง ว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงฝนตกได้ครับเนี่ยครับ นี่แหละครับเป็นอย่างที่ขายดิบขายดีเพราะว่า รสชาติของเขาครับ มันแซ่บครับมันหวาน มันมีเอกลักษณ์ของเขาอยู่ นี่ครับรุ่นนี้ผมก็จะเริ่ม สิหายามาป้องกันแล้วนะครับ เพราะว่าอยากจะเริ่มเก็บแล้วครับที่นี่อยากจะเริ่มเก็บหน่วยแล้ว เพราะว่าเราจะบำรุงไปพร้อมๆกันกับบำรุงดอก แล้วที่นี่หน่วยรุ่นต่อไปเนี่ยคือต้องเริ่มเก็บแล้วโอ้ยยุ่งหลายพี่น้องเอ้ย มึงครับบักนาว บักนาวนี่บ่แม่นเราไปเก็บเด้อพี่น้องเก็บไปเด้อบุญข้าวสากมื้อวานมื้อก่อน เก็บไปให้ ใส่กระตาให้ลูกให้หลานครับ อีแม่เพิ่นเก็บไปบ่แม่นน้อยๆเด้อเนี่ย บักนาวกินบ่หวาดบ่หวาดบ่ไหวครับกินบ่ทันนี่ดีครับ นี่ครับ นี่ขยายพันธุ์ตัวเองครับ ติดแล้วเด้อครับเนี่ย ครับมึงนะครับผมบ่ทันได้ตัดไปนะครับ โอ้ยยุ่งหลายพี่น้อง นะครับนี่ครับมันจะมีกิ่งปลายังเป็นต้นดีอยู่คือติดครับนี่ ครับ ก็เฮ็ดไว้หลายต้นอยู่ครับก็มีก็ปล่อยถิ่มหลายไปหลายคือกันเพราะว่า บ่ค่อยมีเวลาเข้ามา เฮาต้องรดน้ำอยู่เรื่อยๆนะครับนี่ครับ เฮาต้องรดน้ำนี่อันนี้บ่ติดครับเนี่ย บ่ติดนี่บ่แม่นว่าอยู่นี่บ่ติดนะครับคือเฮาปล่อยให้กิ่งต้น เนี่ยครับต้นตอเนี่ย ปล่อยให้เขาตายคือเฮาบ่ได้รดน้ำนะครับ เพราะว่า ไอ้ดินแห้งบ่ได้ครับดินแห้งคือตายครับนี่อันนี้มันก็ติดก่อน ตุ่มตัวนี้มันสิตุ่มใหญ่แน่ก็เฮ็ดให้ดินบ่แห้ง เนาะครับเนาะก็นี่ครับสังเกตเบิ่งต้นถ้าต้น มีต้นปลาขึ้นมาจังซี่นี่แสดงว่าบ่ตายครับ เดี๋ยวตัดออกไปได้เลยครับเพราะว่าจังไดก็ติดอยู่แล้วครับแพ้สมานแล้ว เพราะว่าอันนี้คือเขาอาศัยว่า แม่นเฮาบ่รดน้ำก็บ่ตายเพราะว่า เขาได้กิ่งใหญ่มาเลี้ยงครับ คันถ้าเขาติดแล้วเนี่ยเขาสิบ่ตายจังซี่ครับแม่นเฮาบ่รดน้ำก็บ่ตายครับเนี่ย คันถ้าเฮาไว้จังซี่สิบ่ตายจังไดก็บ่ตายนั่นคือมันติดแล้วครับแต่ลักษณะจังซี่คือมันบ่ติดครับนี่ มันก็เลยอาศัยกิ่งพันธุ์เฮาไปเลี้ยงบ่ได้เนาะครับเนาะ อันนี้บ้านเราก็ต้องเริ่มมาออกแล้วนะครับนะอันนี้คือเสริมกิ่งไว้แต่ตอนน้อยๆ อันนี้ก็จะเริ่มเอาออกหลายแล้วครับเนี่ยเอาออกเกือบ เบิดแทบจะเบิดทุกต้นแล้วครับเดี๋ยวตะกิ่งนี่บ่ทันออกเพราะว่า ก็เข้ามาบ่ค่อยได้เข้ามาปานใดหรอกก็เข้ามาก็ยุ่งจังซี่ยามแลงจังซี่ครับ ตอนนี้ยุ่งกำลังเริ่ม แล่นมาใส่ผมเต็มที่แล้ว นะครับบักสีดากับทำเสาให้ฟังผมกำลังติดแตกยอดออกมาแล้ว ครับหมูฮอก็กำลังฮอมื้อเช้าเนี่ยมาฮอได้ บ่พอ10หน่วยครับยุ่งหลายครับหลายออกไปเลยครับ เฮ็ดบ่ไหว ยุ่งหลาย ครับปีนี้ก็สิเฮ็ด ก็สิเปลี่ยนรูปแบบรูปโฉมแหน่ก็คือสิเป็นออกแบบบางๆตาแหน่จักหน่อยนะครับเนาะเพราะว่า ปีกายนี่ <coughs> ปีกายเฮ็ดหนา ไว้กิ่งหลายนะครับผมไว้กิ่งหลาย ไว้กิ่งหลายมันก็เลยเฮ็ดแบบเป็นแบบ มันคือผู้ใดเฮ็ดสวนพุทราเนี่ยสิฮู้เองครับว่าการไว้กิ่งหลายเนี่ยพอเวลามาเก็บเนี่ยมันเก็บลำบากอีหลีครับ มันเก็บยากนะครับเนาะคือกิ่งเขาสิปกคลุมหรอเวลาเขาฉีดปุ๋ย ฉีดยาป้องกันแมลงวันทองจังซี้ ยาควบคุมไข่จังซี้ คือมันเห็นลำบากครับถ้ากิ่งมันหลายแล้วมันเห็นลำบากจังซี้เฮาสิฉีดยาได้ง่ายนะครับเนาะ เฮาสิฉีดยาง่ายเพราะว่าเฮาต้องแรกนะเฮาต้องจังไดก็ต้องเอาให้ได้ก่อน เพราะเขาเป็นหมากใหญ่มากใกล้สิพร้อมเก็บเนี่ย เฮาก็เริ่มปล่อยเขาแล้ว เพราะว่าเฮาก็สิใส่ยาอีกตัวนึงเป็นยา ระยะสั้น เป็นยาที่บ่รุนแรงนะครับเนาะเป็นแค่ยาป้องกัน เป็นยาบ่รุนแรงเพราะว่าเฮาสามารถที่สิ เก็บกินได้เก็บขายได้ มันก็จะเป็นยาสองรุ่นที่เฮามาใส่นะครับ เริ่มเป็นดอกนะครับเนี่ยนะ โอ้เป็นดอกไงยุ่งหลายครับผม ต้นนี้สิเป็นออกเป็นต้นไม้ครับผมก็เลยเป็นการไว้กิ่งเก่าน้ำกิ่งใหม่น้ำ นะครับเพราะว่าผมบ่ได้ตัดทำเสาแบบ คือเขาเพราะว่า นี่ครับปีหน้าก็จะตัดกิ่งนี่ครับที่นี่ เนี่ยเสียวกิ่งนี่เป็นกิ่งหลักแล้วที่นี่เพราะว่าหมู่นั้นมันเป็นกิ่งเก่านะครับเนาะ กิ่งเก่าเพราะว่ามันเป็นต้นใหม่ก็เลยตัดทำเสาบ่ได้ รุ่นเดียวกันครับแต่ว่าเขาแง่บ่ทอกัน นี่ครับหมู่นี้ตัดทำเสานี่คือต่อที่2แล้วครับ นี่คือเป็นการตัดทำเสารอบ2นะครับ เดี๋ยวปีนี้ก็ เดือนมกราเนี่ยก็ตัดเป็นรอบที่3ต้นกิ่งพันธุ์ก็ประมาณนี้ครับผม จริงๆเราผมไว้หลายกว่านี้แต่พอผมมาเปลี่ยนใจ ออกเพราะว่าปีนี้ผมอยากแค่ให้มันเป็นแบบ ดูแลง่ายๆแน่เล็กน้อยนะครับผม นี่ครับเบื้องกิ่งเบื้องต้นง่ายเขาครับ ขนาดเอาออกได้ครับเนี่ย กิ่งใหญ่ต้นใหญ่ อันนี้ต้นนี่สิปลูกก้อน นี่ครับแถวนี้นี่สิปลูกก้อนอยู่ปีหนึ่งครับปลูกก้อนหมู่รุ่นนี้นะครับรุ่นนี้สิปลูกที่หลังรุ่นนี้คือมาเสริมกันขั้นหน้า อันนี้เป็นรุ่นก้อนที่ปลูกไอ้ดันคู่สากันมา ก็เลยเห็นไอ้ต้นเขาแบบรู้สึกว่า ตัดต้นเสาที่หลังเป็นเดือน2เดือนก็ ใหญ่ท่านนะครับเนี่ยครับใหญ่ท่านเลยครับ มึงสังเกตครับ ต้นใหญ่ท่านกันเลย เพราะว่ารากเขาเนี่ยมัน รากเขามันเดินไกลแล้วนะครับ เบิ่งผมไป1 2 3 4 5 5กิ่งนะครับ1 2 3 4 5 5กิ่ง แต่ข้างบนผมก็ จัดระเบียบนะให้เขานิดหน่อยแต่ที่นี่ก็จะเหลือแต่ มาเล่มปลายครับเนี่ย คือติดตัดปลายเขาไว้แล้วบ่ให้เขาไปต่อแล้ว พอกระตาเขามาตันเขาจะไปเรื่อยๆครับ ปกกันได้เขาก็ปกครับ ก็ต้องบอกว่าห่างเหินจาก การเฮ็ดคลิปเนาะครับเนาะห่างเหินจากการเฮ็ดคลิป สำหรับ สวนพุทราเนาะครับเนาะ ก็พี่น้องครับผม ผู้ใดอยากได้ สูตรยาสูตรปุ๋ยหรือว่า สูตรการดูแลจังใดก็ ครับสามารถคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปได้นะครับเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวบ่าวโรจน์สิจัดการ เฮ็ด คลิปเฮ็ดคอนเทนต์ตามที่พี่น้อง ขอมาแล้วก็สิเข้ามาตอบคำถามนำ เดี๋ยวคลิปนี้บ่าวโรจน์ก็สิเฮ็ด เอา จัก20นาทีพอแล้วครับผมเพราะว่า เฮ็ดบ่ได้ครับยุ่งหลาย อันนี้ก็ตอนนี้ก็นาฬิกาก็เท่าไหร่เนี่ย18นาฬิกาแล้วครับผม18นาฬิกาเพราะว่าที่เข้าบ้านมาเนี่ยคือฝนไหลนะครับผมจึงค่อยได้เข้าบ้าน ถ้าฝนบ่ไหลปานนี้ผมบ่ทันได้เข้าเด้อ ปานนี้ผมก็สิอยู่บ้านใดวะเนี่ยผมไปขายของ นะครับเนาะอันนี้ฝนไหลผมก็เลยได้เข้ามานะครับเบิ่งบรรยากาศ ข้าวน้ำซ้ำปลางามๆครับ อันนี้เป็นข้าวดอครับผม นี่เป็นข้าวดออันนี้จะเป็นข้าวเจ้าข้าวเจ้าไง ข้าวเจ้า นะครับ งามๆครับ เดี๋ยวเรามองว่าปุ๋ย ตัวใหม่นี่สิเป็นยังไงนะครับเนาะ เพราะว่าผม ต้องการใส่เพื่อว่า ไอ้ กล่องผมมันก็เป็นแดงๆหน่อยเนาะ น้ำไหลครับนี่ครับ น้ำไหลมันก็เลยเฮ็ดให้เฮาแบบ ใส่ปุ๋ย เปลืองนะครับ แต่ที่นี่บ่าวโรจน์ก็เลยเปลี่ยนจากเป็นการใส่ปุ๋ยเหมือนมาเป็นปุ๋ยน้ำ ที่จริงเราก็รับรวงนี่บ่าวโรจน์พื้นที่หาไรนี่บ่าวโรจน์ใส่รับรวงแค่ กระสอบเดียวครับ กระสอบเดียว สูตรแตกกอนี่ก็ใส่กระสอบเดียวเพื่อนครับเบิ่งเอาได้ครับนะอันนี้ใส่สูตรแตกกอเลยได้นะ ต้นเขียวใบตั้งกล่องผมคือแดงหน่อยนะ ภาพมันจับยังไงเนี่ย <laughs> กลายเป็นเขาเป็นเพียหมดเลยทีนี้ บ่ได้จับกล่องโดนครับบ่ฮู้ฮอดนิสัยกล่องเจ้าของแล้ว นะครับ ช่องรับแสง เป็นหยังของกล่องวะที่ไหน มันคือตัดเป็น เดี๋ยวกระแดง <laughs> คือยังเพียไฟเขาเลย นะครับ ก็ตอนนี้ก็สิใส่วิธีการใส่ปุ๋ย ทางใบเบิ่งครับว่า เขาสิเป็นยังไงนะครับแต่ว่าเบิ่งแล้วเราเนี่ยก็สวดดีนะครับเนี่ย ใบแข็งดีครับผมนี่ครับ ใบตั้งดีพร้อม ต้นเขียวใบตั้งครับ แข็งแรงดี ใบบ่ อ่อนบ่ เป็นทางบาใบเป็นไดนะครับเนาะก็สิเบิ่งแล้วเราก็อาการดี เอ๊ะแต่กล่องผมแดงว่ะ เขาผมเขียวแต่ว่าเบิ่งในกล่องมันคือแดง ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากความพี่น้องไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะ ก็หวังว่า คลิปหน้าก็สิมี คำ อธิบายแล้วก็คอนเทนต์ดีๆมาให้พี่น้องเราฟังคือเก่าครับผม เบิ่งครับเบิ่งกล้องหน้ามันคือเป็นเขียวดีกล้องหลังผมคือแดง ครับ เดี๋ยวพบพ้อกันคลิปหน้าครับผม ก็ผู้ใดที่กด Subscribe ไว้แล้วก็ สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะอธิบายให้ว่า ช่วงนี้ผมสิใส่ สูตรปุ๋ยแบบใด ต่อช่วงต่อหยังนะครับเนาะ ช่วงแต่ละช่วงก็ใส่บ่คือกันเดี๋ยวสามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ครับผมหรือบ่ซั่นผู้ใดก็ สามารถเข้าไปเบิ่งคลิปย้อนหลังได้ครับผมเพราะว่าบ่าวโรจน์ปลูกพุทราสามรสมาก็3 ปีแล้วได้ขายทั้งครับเนาะ ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องไว้ครับผมผู้ใดว่าท่านกด Subscribe ก็กดครับผมกด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์ไว้แล้วคลิปหน้าพ้อกันครับผมสำหรับคลิปนี้ครับผมฝากไว้ กับสวนท่านงามๆนะครับ ของงามๆครับผมคลิปนี้ครับสวัสดีครับ